ลูก
อ่ะมีคนนอนอยู่บ่ตอนนี้น่ะ
นะ ลุง
ครับสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายที่ กำลังติดตาม ช่องลุงหนวดอยู่ ในขณะนี้เนาะสิเป็น ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศก็ ลุงหนวดก็ยินดีต้อนรับสู่ ช่องของช่องลุงหนวดพาเพลินคือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็ ยามค่อยค่ำลงแลงพี่น้องเอ้ย ก็ได้มา หาน้องไชเพิ่นคือเก่า หลังจากที่ กลับบ้าน เมื่อเรือนเมื่อซานก็ได้มื้อสองมื้อเนาะ กลับขึ้นมาพี่ก็หนาวพี่น้องเอ้ยเย็นคือกัน หนาวพร้อม ลม แรงแหน่จักหน่อยเนาะ ก็สิได้ ไปหา น้องไชเพิ่นเนาะ ว่าเพิ่น ว่า ว่าแนวใด กับ บ่าวไลเพิ่นเนาะ อืม อ๋อ อ่ะ
นี่พี่น้องเลยเนาะ
อ่ะสบายดี
โดยสบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดี
สบายดีเด้อ
สบาย
เออ
ทางลุงหนวดเพิ่นเนาะ
อืม
โดย เอาก็ถือโอกาสทั้งหมดตูนก็บ่ได้มา พ่อ ทั้งอีหล่าเพิ่นก็
โดย
ตั้งแต่มื้อใดล่ะ ล่าสุด
ตั้งแต่มือบ่เตียงมือ
อืม พร้อมตั้งแต่ทั้งพี่เอื้อยเพิ่นเนาะ
โดย
พากันไปแจกเครื่องอยู่พุ่นแหละที่ข้ามไป แม่น้ำเซพุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยจังแม่นหนาวแฮงเนาะล่ะใส่เสื้อจักโตนั่นน่ะ
เย็นเด้
นะ
เย็นนี่ดี
ตัวนี้ คืนหนึ่ง
ตัว ผืนเดียว ผืนเดียวมันก็เย็นเท่านั้นแหล้วฉันเนาะคือมีหลายตัวเจ้าคือบ่ซ่อนใส่หลายๆนี่ หืม
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังแล้วมันสะแงดน่ะ เออ
เอ้ย
<laughs> สิแงดสิแงดล่ะติ
เออ มันสะแงดแฮงได้ได้นี่ เนาะ จุไผเถอะแม่ฉัน
อยู่อยู่นี่เลยบ่
เออเอานี่แล้วแล้ว
จุ
โอเค
มันจังบ่นั่นน่ะ
เอาหม่องเอาหม่อง
เออเอากระไผให้เราได้ลุงหนวด
ไฟบ่
เออกระไผให้เรานี่ บ่ได้เด้นี่หาพื้นหาดัวนี่
อืม หนาวเนาะ
เอาขอบใจเด้อบ่ได้เด้อ
อ่ะ
โดยโดยโอ้ยฟังประตูนตามให้เพื่อมีผู้รักผู้ใหญ่เพิ่น อ่าสมทบมานำเนาะผู้ดีว่า การรู้ว่าเท่าใดนะเนาะ
อ่ะ
พักแป๊บ
ทางน้องไชเพิ่นกำลัง สิก่อไฟ
เอ่อ
มันหนาวพี่น้องเอ้ย
ไปช่วงนั้นแหละพาน้องสนใจขึ้นไป
มันหนาวเย็น
เนาะไปเลยบ่ฮู้เรื่องว่าขาดเรือจังแน่
เย็นเกิน
ทางบ่ตูนก็เลย
อืม อาสิถามไทยเรื่องไม้เรื่องตอกเพิ่นเนาะว่า อ่า ขาดเรือหยัง เรือส่วนใดเรือ เนาะจั่งซี้ มีผู้ใหญ่ ใจดีเพิ่นเข้ามา อ่าส่วนร่วมอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ก็สิค่อยถามเพิ่น อีกทีตอนนี้เพิ่นกำลัง หาพื้น ก่อไฟมันหนาวเย็น
เออ
เย็นจับใจ มีแนวอ้อยได้ไปดิ
หาแม่ลุง
หาแนวอ้อยเนาะ
หาแม่ เออ
หาแนวอ้อยกันเด้อเนาะ
ไปนี่ไปนอนอยู่นี่ล่ะ
ลูก
อ่ะมีคนนอนอยู่บ่ตอนนี้น่ะ
นะ ลุง อืม ดูไฟเป็นอยู่บ่ได้บาดนี้
อ๋อทางบ่าวตูนเพิ่น
โดย สบายดีลุงสบายดี
อ่า เออสบายดี
หนาวแท้ๆ
เออหาลุงหาแนวอ้อยก่อน
เอ อจ้ะโอเคลุงโอเคเนาะหญ้าตรงพุ่นแหล้วอ้อยก็ได้
อืม โอ้เอามองเล่นกันหาหมองแนวมาต่อยไฟพี่น้อง
ทางพ่อเพิ่นมามื้อ
อ๋อ
ได้บ่แนวอ้อยไผ ตื่นมายันการน้ำร้อนนี่แหละต้มกาแฟนี่เนาะ <laughs> โอ้คักๆๆๆเนี่ยนี่
อืม
เอาลองมึงดู
เอาให้ให้
ใช้เป็นแต่ติดอยู่บ่ล่ะ
ให้เพิ่นเป็น ผู้ก่อไฟลงเบิ่ง
อืมเป็นแต่ติดอยู่บ่
เอาว่าจะเป็น สิติดอยู่บ่ ก็บ่ติดก็ลุงโดดจัดการเอง
อ่า
เอามา
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
เออลองก่อนบ่
เบิ่งมันหยาดที่มือแล้วนางเด้อ
เอา ดัดกับบ่เจ็บแฮงดอกเจ็บหน่อยๆเออ
โค้งโค้งอยู่ดอกติ โอ้เติมหนึ่งนี่ลุงเอ้ย
ว่าลุงว่าบ่คือได้ว่ะ
นะ
ลุงว่าบ่คือดอก
บ่คือบ่
โอ้โหจะพักแล้ว
เออเดี๋ยวใส่ความสามารถเพิ่นเบิ่ง
<laughs> อ้าวความสามารถเฉพาะตัว
บ่ได้ยอมจักดิ
อืมก็
ให้น้องเพิ่นไปหาแนวอ้อยไฟก่อนพี่น้องเนาะ
ต้มน้ำ
โอ้
กาแฟเพิ่น
มาฮอดช่วงค่ำๆเนาะทางมาตูนก็ขอโทษขออภัยนำได้ๆอ่าแต่ว่าออก
ว้าเร่งสปีดมาอย่างจังเลยเด้นี่
แม่น
ขนาดว่านี่ยังเกือบบ่ท่วงบ่ทันน้องเพิ่น ก็
เบิ่งดู
หนาว
น่าต้องหาน้อยๆก่อนน่ะนะ
เย็น
เป็นยัง
อืมบ่เป็นหยังได้อยู่บ่เอ้า
เอาเอาลุ้นกัน
ลองเบิ่ง พอได้แต่กระตูบน้อยนี่พอได้นอนเผาเครื่องเนาะเผาไม้เผา ตอกนี่แหละพี่น้อง
เอา
แล้ว จูไผบ่ติดบ่ได้ผัวซ้ำ
<laughs> โอ้สุกสิถึกตีนแท้นี่
เบิ่งมันหยอดเจเด้อล่ะเด้อ
โดย
เออ แล้วกันบ่าวอ่ะ
โอ้เผื่อไผติดนี่จังแล้วนี่
อืมได้แล้วนั่นก็ได้
อืม
อืมได้อยู่ดอกเอาลงที่หยาดที่มือเจ้านั่นน่ะ
อืม
ลองเบิ่งพี่น้อง
อ่า
แต่บ่จนเพิ่นก่อบ่ติดพุ่นแหละเดี๋ยวสิลุงหนวดสิจัดการว่าซั่น
<laughs>
อ่า
คือสิบ่เกินความสามารถของเพิ่นดอกเนาะ
เด้ใหม่ไม่น้อยนี่
อืม
โอ้ยหล่าบ่ทอดไข่เฮ็ดค่อนกลุ่มๆมื้อน่ะ
เอา บ่
เฮ้ย
ไม้กระทะบ่
บ่ใหม่แล้วได้กินเฉยเราเฮ็ด
เออ
เออเก่งเก่งเก่งยอมรับอยู่เออสุดยอด
นึกว่าไม้กระทะ
ไม่ได้ได้
อืม
เป็นเฮ็ดตลอดเนาะ
เออ เข้าครัวตลอดตินาง
โดย
อื
อ่าเอาลองเบิ่งถ้าเจ้าจู้ไฟติดบ่าวก็สิมีแนวมาให้อยู่
ม
โอเค
เป็น
อืม
กำลังใจบ่
เอาเป็นนี่แหละให้รางวัลกาจู้ไฟนี่แหละอ่ารับรองอ่าลองเบิ่งเออ
เออ คำบ่ติดนี่รางวัลนี่สิเอากลับเมื่อบ่
เอา อืมกลับแล้วบ่เนาะ
เนาะ
อ่าแล้วนี่ก็จู้พิงไงซื่อ
แม่น เอา
แต่ว่าให้ลุงหนวดจุ
ว่านี้ หากสิติดอยู่ดอก
อ่า
ติดอยู่พี่น้องเอ้ย
คืออยู่อ่ะ
คืออยู่
บ่เหลือเนาะ
แม่น
โอ
จะซ้ำนี่แห้ละ
ยนี่
เพราะว่ามันบังกระตูบเด้อ้าวมันคืนคืนกับไผคือสิมั่นใจได้ละ
อืมมั่นใจแล้วคำรับนี่นะเย็นพี่น้องป๊าดโต
อ่า หนาว
จักสิแม่นจักองศานี่เนาะเย็นแท้เย็นว่า
ลบผมแต่ว่าติดลบไปจักเด้
ร้อยองศา
อ๋อคือสิเติมหนึ่งอยู่บ่ตูนวะ
ติดลบไปจักว่ะ
จังว่า
ร้อยองศา
ร้อยองศามันหนาวบ่ดูว่ามันร้อน
อืม
หนาว
นะมันหนาว
ร้อน
อ้าวติดแล้วพี่น้องเอ้ย
สะแงดแฮงเกินเนาะ
มาโหนแห้งเกิน
อ่า
เออเอาเบิ่งน้ำกันบาดนี้
อืม
ต้องติดอยู่แล้ว
เบิ่ง ระดับน้องไซสะอย่างเนาะพุทธสอนน้อยสะอย่าง
มีหยังน้องชายทำบ่ได้ติ
คืออยู่ว่าลุงหนวดว่าจบเจีย
คือคือคือ
ฮะ
คืออยู่
คือบ่
คือ
โอ้
ผ่าน
จุบเจือ
ยพี่น้อง เอ่อพี่น้องเพิ่นโอ้เอฟซี
ผ่านผ่านผ่าน
เพิ่นชมหลายหรือว่า
แม่น
ในแนวในแนวทางที่คือทางสาวพุทธสอนเพิ่นเนาะ
การที่ว่าใช้ชีวิตประจำวันเอาตัวรอดเนาะก็เพิ่นก็เข้าท่าอยู่เด้
เออได้แล้วบัดนี้ได้แล้วเอาเดี๋ยวสิไปหาแนวมาให้ก่อนเด้อซั่นเด้อ
เอ้า
โดย
เออรับรองเจ้าได้จีแน่นอนล่ะ
อืม <laughs>
แม่นั่งคือเก่าบ่
โอ้ย
มี เพิ่นมี
บ่าวเอานางให้เจ้าตอนไหน
บ่แม่นนั่งบ่
อ่า
เดี๋ยวบ่าวบ่ให้แต่ค่อยว่าอย่านั่งบ่ให้ค่อยจีนี่
โอ้หมายถึงว่านั่งนั่งถา
เอออ่าอ่า
ย่านว่านั่งถาซื่อๆว่าจ้ะ
บ่
หนังควายหนังงัวสิวะ
อ๋อโอ้ย
คิดว่านั่ง
แสดงว่าลุงหนวดฟังผิดนี่
อืม
นั่งเข้ม
คือ ความเข้าใจเรายังบ่ท่วงบ่ทันเพิ่น
อ่านั่นแหละเพิ่นรออยู่เนาะเอารับรองได้กินกันทุกคนเนาะ
อ้าวขอโทษขออภัยเนาะเอฟ ซี ทั้งหลายที่
เออเบิ่งเด้อใหม่สุดเจ้าถอดบ่ได้ทันแน่น่ะ
อ่า ฟังการผิดพลาดหน่อยหนึ่ง อืมนี่ไม้ยังไงนี่เอาใส่รถ
บ่ฮู้คือกัน
บ่อ๋อหนาวคักเป็นจังไดไม้เฮือนไม้ซานพอแล้วบ่
บ่ฮู้คือกัน
ยังบ่ฮู้ว่ะเออ
เพิ่นว่าพอ
พอแล้วติแม่นแม่นว่าจันว่าส่วนใดที่ยังขาดเขินสังสอกสังกะสี
ค่ะ
ยังบ่อืมสังกะสียังติไม้เชล่าได้ไปยังบ่โอ้ยังขาดส่วนนี้อื
บ่ฮู้คือกัน
มเอาเพิ่นว่ายังขาดอีกส่วนหนึ่งเนาะไม้เชล่าหรือว่าสังกะสีแน่
ทานทานทานรับรองได้กินบัดทุกคนอ่า
อ๋อ
เจ้าว่ามีหยังให้ช่วยก่อน
ส้มหมู
ฮะ
ส้มหมูป่า
สมหมูป่าผิดแล้วสิ
ส้มหมู
ผิดชมพาน
<laughs>
เอาอีหลีอ่า
สมภาร
สมพานได้ล่ะโดย
อ๋อ
สมสมพานลองเบิ่งลองเบิ่งบ่เชื่อ
บ่เคย
บ่เคยกินครั้งแรกบ่นี่ที่ได้กินสมพานนี่แหละ
ส้มปานกับส้มหมู
ฉันลองเบิ่งบ่เชื่อเปล่า
แกะเลยเด้อทุกคน
เดี๋ยวแก้แล้วแหละ
เอาพิสูจน์ต่อหน้ารถดิ
อ่าสิได้
ฮู้
สู่พ่อสู่แม่เจ้ากิน
ฮู้ อืม
แกโลด
เออ
นั่นแหละพอดีทั้งประตูผ่านมาน่ะเห็นเพิ่นขายก็เลยถามว่าส้มหยังวะที่แรกก็ว่าส้มหมูป่าแหละคิดว่ามาแล้วเพิ่นว่าส้มพานบ่ซั่นเอ้าพอดีแล้วไปซื้อเอ่อซื้อไปฝากน้องไส้พอได้กินกับข้าวแลงว่าน่ะก็ได้ลองเบิ่ง
อืม
หักก็ลงมาเลยบ่
แม่น
ลงมาใหม่ๆร้อนหนาวๆเลยนี่นี่ลงมาจากรถนี่
ลงมาสดๆร้อนๆเลยบ่
แม่น
สดร้อนๆพอดีว่าทางบ่าวสิซื้อมาต้อนให้อีหล่าซิมเบิ่งว่ามันแซ่บบ่ถ้าว่ามันแซ่บทางบ่าวเมื่อใดกับเพิ่นขายได้สิอุดหนุนซอยเพิ่นอีกถ้าว่ามันบ่แซ่บก็ให้บอกเด้อ
กินกินของคาวแล้วก็กินของหวาน
บัดหน้าแหละสิบ่อุดหนุนซอยคำว่ามันบ่แซ่บเอาเว้าตรงๆก็ได้ลุงหนวดเด้ออ่า
บาดนี้ <laughs> แม่นแม่น แม่นความเจ้า
คือสิแซ่บ
คือสิแซ่บ
เลยเบิ่งจากหน้า
นะ
เอาดังไฟขึ้นบาดนี้ให้มันพอได้จี
อืม เพราะว่า
สมบ่หรือบ่สมเนาะ
เนาะลองดูล่ะ
แซ่บ
แซ่บอยู่บ่อย่าตัวเบาได้
แซ่บ
สิ
เออแซ่บก็ว่าแซ่บเด้อบ่แซ่บก็ว่าบ่แซ่บเด้อ
แซ่บ แซ่บ
เออเพราะว่าสิได้ฮู้ไง
<coughs>
เอาชิมเบิ่ง
อืม นะ
ชิมเบิ่งคือว่าบ่แซ่บแต่ว่าแซ่บ
แซ่บบ่ไก่อยู่ก็บ่แซ่บมีแฮงเด้อจังบ่าวก็ได้
ภูมิใจเลยเนาะ
อืมซื้อมาต้อนนี่เป็นแล้วบ่ล่ะ เป็นเป็นแล้วบ่ส้มแล้วบ่
สมอยู่
ส้มอยู่เนาะ
โดย
โอเคซั่นถือว่าได้อยู่เนาะ
โดย
อืม
เห็นลุงก็
เอาเมื่อบัดหน้า
หวานจนนัวจนสิแคบเลย
มันจนสิเข้มเลย <laughs> เพราะว่าแน่นอนแหละตัวนี้นั่น
ถ้าบ่เค็มมันสิเน่า
แม่น เพิ่นเช็ดน้อยหนึง
แม่นเพิ่นเอาเอานวดดึกไว้
ว่าซั่นซะ แม่นเพราะว่า อ่าเข้มๆแน่จักหน่อย พอดีได้ซั่นเจ้าแกงหน่อไม้แล้วก็ย่างส้มพันไปนำ เนาะ ดูพอเจ้ากินเด้อล่ะเด้อ เอ่อพอดีถ้าให้ทานมันติดนี่นั่นก็ อ่าย่างในนี่เด้อก็ได้
เดี๋ยว
กินดิบเลยอันเฮาบ่
กินฮะ
กินดิบเลย
กินดิบเลย
โดย
โอ้ โอ้
นั่นๆๆหัวขมำเลย
ก็อย่าสิกินดิบได้เด้อ มันบ่ดีต่อร่างกายเด้
ครับ เดี๋ยวลุงก็สิเอาไปหาแนว มาฝาก ที่อันอยู่ ก่อไฟติดไว้
โดย
เนาะ
แม่น
เอา อันนี้ก็ ลุงให้
นอนแล้วบ่
เป็นรางวัล
ใจเด้อ
ที่ ดังไฟติด
โดย
ให้
ฮัลโหลบ่มีคน
อืม ท่าน เพิ่นสิ ดังไฟบ่ติดเด้อเที่ยหน้า
เอ๊ะ
สบายดี
สบายดี
อ่ะอ่ะ
โดยสบาย
สบายดี
สบายดี
อ่านั่งพิงไผอยู่เนาะ
ผิงไฟ
อ๋อเย็นจ่อยๆพี่น้องเอ้ย หนาวบ่
โดย
หนาวแฮงบ่
โดย
อ๋อโต
เย็นพร้อม
อ่าๆอันนี้มากันนี่มากันจะได้ยินเสียง เสียงยังสั่นนะฮะเนาะ โอ
อืม้
ย ใช่เพิ่นยังทันได้มานอนบ่
โดย
มาจักโมงนี่น่ะ ฮะ เอาปกติเลยฮะ
เออเพิ่นก็สิค่ำมืดตื่นตาพู้นแหล้ว
ปกติก็มานี่ประมาณหกโมง
ประมาณหกโมง
โมง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เอออันนี้ก็
อยู่พอพอพอได้แต่อยู่ใกล้กองไฟเด้หนาวแฮงบ่
โดย
แฮงเนาะ
โดย
อาบอยู่บ่น้ำมื้อนี้
ครับ
ฮะ อาบตั้งแต่จักมื้อ
ค่อยบ่
อะ
บ่
จังได เย็นจ้ำโอ้ใต้โคมให้อันน่ะอันโซลาร์เซลล์บ่ได้มาบ่
โดย
ฮะ
เลยเอามา
โซลาร์เซลล์คือที่ท่าท่าอันลุงเพิ่นมาเนาะ
อ่า
โดย
จูไฟแล้วจูกูคืนได้เนาะ จูกูคืนได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าสิได้อายอุ่นอยู่นี่พร้อมเนาะ อ๋อ ขอนไม้บักใหญ่ๆหนึ่ง โอ้ควันกุ้มขึ้น อุ่นแน่เนาะ
โดย
มีหยังนี่น่ะ มุก ผสมบ่
โดย
โอ้ ผสมพานบ่นี่น่ะ
โดย
งามพี่น้องเสียงที่มีเสียงรถ
ว้าว
เหมือนพอจะมาบ่
ออกให้มาแล้ว
ฮะ
ออกกันมาแล้ว
เอาพอจะมาแล้ว
เลย
เอาเราหยุดอีกบ่
เลยอยู่ ประมาณ โอ้โห แล้วมาซื้อ
อืมมาแต่มื้อใด
ๆมาหากันมากิน
อืม มาเมื่อกี้นี้
มาเองมัน
แม่นพ่อจะบ่สิมานอนมื้อนี้
บ่ฮู้คือกัน
ฮะ
บ่ฮู้คือกัน
บ่ฮู้คือกัน
โดย
บางเทื่อก็อาจจะเป็นลุงคือเก่าหรือว่าพ่อเจ้าเนาะ
โดย
หม้องนอนก็เป็นตานอนอยู่เลยเนาะ อ่าปอดๆอยู่พี่น้องเอ้ย
ว้าว
พอดีนอนเนาะ นอนเฝ้าไม้พี่น้องเอ้ยเนาะ เฝ้าบ่ได้เลย อ่า คักอยู่เลยนอนสิกะ ตั้งแคมป์นะว่าไงคือตั้งแคมป์
จีนั่งตั้งแคมจีนั่งเข้ม
เออดีแล้วบ่ให้สุกละ
แอม
ยังอยู่นี่
บ่ใครจะกินดิ
ชิมดู
ได้บ่
ชิมเบิ่ง
จนเย็น
เย็นบ่ <laughs> เป็นไง
มันเย็นมันยังมันยังบ่ฮ้อนน่ะ
หือ
แซ่บอยู่
แซ่บบ่ อืม
แซ่บแล้ว
อ่า แซ่บเนาะ
ไป
อืม เบิ่งจุไฟขึ้นจุไฟขึ้นพอดีข่อยมีแนวอยู่มื้อนี้ มีแนวอยู่นะ โอ้ยชุมไปชุมไป
ปิ้ง
ฮะ
ปิ้งบ่
ปิ้งหยัง
ไก่
ไก่หยัง
เจ
เจ
โน
อ่าจื้อ
ทวงบ่ล่ะ มันทวงอีก อืม
จำได้จำได้ เนาะดีแหละจูไฟ พอดีเลยนี่ จูไฟนี่ก็เอามาปิ้งเลยนะฉบาทที่นี่อุ่นเลยพี่น้องเนาะ เอาเดี๋ยวไปหาปิ้งไก่กัน นะ
ปิ้งไก่ฉันฮอ
เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นจังสิมานอนพี่น้องเอ้ยเนาะ นอนเฝ้าขอนไม้ หรือว่าไม้เส้นนะ
ปิ้งไก่บ้านเฮา
ฮะ
ปิ้งไก่บ้านเฮา
ปิ้งไก่บ้านเฮาบ่นี่นะ
บ่ปิ้งไก่ซิโนนแล้ว
หนาวหนาวหนาว
ยังบ่กินข้าวแลงกันวะ
โดย
ยังติ
เย็นเย็นแน่
กินแล้ว
กินแล้ว
บ่พริก
บ่อืม ก็พอดีละ นี่ก็เอาไว้กิน ตอนเช้า
อ่า
เผื่อบ่มีแนวกิน
กินผักกาด
โอ้
กิน กินผักกาดกะบ่ อ้ายมันก็ยากแหละอาหาร
อ่ะซุมซุมซุม
อ๋อกินส้มผักกาดบ่
บ่แม่นกินส้ม
อืม
นี่เบิ่ง
ต้มผักกาด
อ๋อต้มลวกแจ่วกินกับแจ่วแม่นบ่
บ่ แกง
มันกลุ่มๆแท้พี่น้องเอ้ย
แกงผักกาด
อืม ว่าแล้วลุงบ่เคยกินเนาะเดี๋ยว เทื่อหน้าแกงไว้ให้ลุงกินเด้อ เทื่อ จังฮู้ว่ามันเป็นจั่งใดเจ้าแกงเองไหน
บ่
ไผจะแกง
แม่เฒ่า
เดี๋ยวว่าสิลองฝีมือเจ้า
อ่า เบิ่ง
ตำบักหุ่งเด้อซะเป็นจั่งใด
ได้
ได้บ่ อือ เดี๋ยวชมคำคุยได้บ่
ได้แต่โทรศัพท์นั่นแหละตำมันก็ได้มือ
มา มามา เบิ่ง เอาปิ้งไก่มา
เออ
เอาปิ้งไก่มาอุ่นก่อน ปิ้งไก่เผา
จังหน่อยมากะลักกินหมดแล้ว
ไหม้ก่อนพี่น้องเอ้ย เอาอีกมา
จังหน่อยก่อน มัดนี่ก่อน
ไป
หันไว้หันไว้นั่นน่ะ
เพิ่น อืมเพิ่นมัดห่อส่งพานไว้ก่อนเพิ่นว่า
คักอยู่ได้พี่น้องเนาะ
มันอยากกะ
เย็นคักดีเย็นดีเย็นดี
มาช่วงยามแลงๆพี่น้องเอ้ยมืดเนาะ มืดแหน่จักหน่อย
เย็นดีเนาะ ค่ะ
บ่บุญมานำบ่
บ่
มีแต่ไผมานำ มีไผมานำ
บ่ตูน บ่ไร
สมีสิ
นี่ว่าไง
อืม
ดิเตเจโนเอา
อ๋อ
เป็นหยัง
มันเย็นเลย ไปเอาอุ่นไปอุ่น
เฮ้ยยันนี่ลี
เอาเอา
ไปอุ่นๆไปเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
แล้ว นี่เดี๋ยวเด้อ
โดยโดยไปไปปิ้งก่อนพี่น้องไปอุ่นก่อน เนาะ ซื้อปิ้งไก่นะ
ตามสัญญาเนาะ อืม
โอ้ เพลงเขาเพลงเขาได้ไกลกันเลย
มาเลย
โอ้ แม่นขาดสิ
เอามาใส่นี่เด้อพันหนึ่งเด้อ
ฮะ
มาใส่นี่เด้อพันหนึ่ง
ใช่นี่ครับ
ใส่นี่ไก่
มันโอ้โหเปิดเบิดบ่
แม่นแล้วน่ะ
โอ้บ่ได้เสียบเนาะ ให้ชุมไผขึ้นชุมไผขึ้น เอา อ่าเด้อ คอนดีๆพี่น้องเอ้ย
อ่าตะ
ชุมไผชุมไผ ไป
อืม ยังบ่ปิ้งดอก
ไอ้น่ะอุ่นก่อนอุ่นก่อน
เอาเอาเอาถุงยางออก เอาออกเลย
เอาเลยถุงยางนะ
เอาถุงยางกับแจวมันออกเด้อมันสิไฟมันสิไหม้
เอาเข้าไปนี่
อื้อควันก็ลุกกลัวๆพี่น้องเอ้ย
เอา
อื้อ
ให้เราเข้าตรงไหนนี่น่ะ
กะ เออเรายังอัดไว้เนาะ
เบิ่งพี่น้อง ส่องมึงข้างเข้าแล้วก่อน เอาเข้าเลยใช่
อืม
ฮะ ใช่ใช่
โอ้ประตูเพิ่นอยู่พี่ พี่น้องเห็นอยู่บ่เนาะมืดเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้นี่เดี๋ยวผมนอนเนาะ
อืม
เนาะ เอาผมพื้นนิดหน่อยนึงเรากันเนาะเรานอนสองคนผัวเมียจักนี่บ่
เดียว
ผู้เดียวบ่
โดย
อืม ไอ้มาแล้วบ่
เฮ้ยพุ่นมาแล้ว
นี่
อื
อ๋อ
อผู้พี่น้องเอ้ยผู้
อ่า
มาแล้วผู้
มามามา
อืม
นอนจุดนี้เลยบ่นอนกันเลย
อืม
สุดเฮ็ดเวียก
บ่
เออจึงได้เรียก
โดย
เอาเอา ไม่ล่ะอุ่นก่อนอุ่นก่อน พอดีแล้วจะเอาอันละ อัน ข้าวมากินกับลุงเลยนะนี่ เนาะอุ่นดูให้ชุมจุดเดียวก็ไฟนะ
ลุงเพิ่นน่าสิมาแต่เฮ็ดเวียกเพิ่นก็ฟ้าวออกมาเบิ่ง
สุมจุดเจ้าสุมจุดเจ้า
หม้องนอนเพิ่นเนาะว่า
ว้ามันฮ้อนเลยนะ บ่สุมขึ้นก่อน
เตรียมหม้องที่หม้องนอนไว้เพราะว่ามันเย็น
ฟังเด้อ
อากาศเย็น
บ่เป็นหยังนะกินแบบนี้ก็ได้
โอ้ยมันเย็นมันเย็น มันปิ้งมันอุ่นๆคักๆก่อน
อืม
เนาะ
พี่เห็นมันมันก่อน
อ๋อ สุมไฟขึ้นแล้ว อ่า
มันเป็นท่านจักหน่อย
ไฟ
ใช้ ควันแท้อะ
อ๋อ
เฮ้ยคือควันแท้น่ะ ไฟกันนะ <laughs> สุมจับเดียวเนี่ย แม่ง
ลุงนวลจัดการ
ฮะ
จัดการ
จัดการว่า สุมไผว่ะ
โดย
ก่อนก่อนเบิ่งทางหน้าเรากำลังกินอยู่เฮือน โอ้
เพิ่นกำลังจะอุ่นปิ้งไก่
เอาเอาเอาใส่
ก็ไม่ดอยจ้าปะไหน
หอมบ่หอมบ่
อ๋อ
อืมขี้ดังติดบ่ล่ะฮะ
อืม
อุ่นจับเจืออุ่นจับเจือ
ขออนุญาตชิมก่อนเด้อพี่น้อง
เอาเอา
อืม
ชิมก่อน
ชิมก่อนกินบ่ น่าชิมนะ โอ้ อื
อืม
ม
อร่อยมาก
เบิดเลยบาดนี้ เนาะ
บ่มัน มันได้อยู่
เป็นไงแซ่บคักบ่ ปิ้งไก่
แซ่บ
เซโน
เร็ว แซ่บกว่านี้บ่มีในโลก
คักเนาะ
เลย
คักแฮงคักแฮง
อืม
อ่ะบอกลา เอฟ ซี ได้บัดนี้ลุงสิจบคลิปแล้ว
โดย
อ่า
ใจหลายเด้อ
โดยอ่า สำหรับคลิปคลิปนี้ก็ มีหยังหลายเนาะลุงหนวดก็มากะ ค่ำแน่มืดแน่บ่เห็นหยังแน่น่ะ ฟืนไฟก็เพิ่นว่าแหละเพิ่นก็ไว้ต้องไว้นี่ท่านเอามาครบเนาะเพิ่นมื้อหากินข้าวกินน้ำ ก็ คือว่าแหละเรื่องเงินเรื่องชาติมันก็ยังขาดไม้ แผ่นไม้เสหยังวะเอิ้นหยัง เชอล้าบ่ลุงก็เอิ้นบ่เป็นเนาะกับ สังกะสีมุง เดี๋ยวแผ่นเหล็กเหล็กซิ่งประมาณนี้แหละลุงก็บ่ค่อยรู้เนาะแต่ว่ายังขาดสองอย่างนี้ครับเหล็กตะเปาะเหล็กตะปูและ ก็คือว่าจังว่ายังบ่ครบ ส่วนนี้แหละเพิ่นว่าเนาะอ่ะ ได้ก็ จากคลิปคลิปนี้ก็มีหยังหลายลุงหนวดก็สิ ขอจบเพียงเท่านี้เนาะขอให้ เอฟ ซี ที่กำลังติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงหนวดด้วยเด้อช่องลุงหนวดพาเพลิน เอาสำหรับคลิปนี้สบายดีบ๊ายบาย